บัติหน้าที่ให้ทำยังไง และสภาผู้แทนราษฎรเหลือวันเวลาอยู่แค่นี้ เหลือวันสุดท้ายเนี่ยแล้วเดี๋ยวก็ปิดสมัยประชุมแล้วก็อ้างแบบนี้เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้ว
เอาละ ท่านนั่งสิครับ ผมจะตอบท่านเนี่ยท่านนั่งสิครับ คือ ระเบียบข้อบังคับเรามี เขาทำหนังสือ ขอเลื่อนมาแล้วนี่คือหลักการ นะครับ นี่คือหลักการ ท่านจะไปร้องเรียนที่ไหนท่านก็ไป ครับผมขอทำตามระเบียบนะครับผมไม่อนุญาตท่านพูดอีกแล้วนะครับ
ผมยก
ผมไม่อนุญาตท่านพูด ท่านจะไปอ้างอิงที่ไหนก็ไป เชิญออกห้องประชุมเลยครับผมเชิญท่านออกห้องประชุม ออกไปเลยครับ ตำรวจครับเจ้าหน้าที่ครับ คือ เขามีหนังสือมา ไม่ใช่ว่าคุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะไปทำอะไรก็ได้ คุณไม่ใช่คุณเป็นดาวสภาแล้วคุณจะทำอะไรก็ได้ ผมทำตามหลักการเอาตัวออกไปเลย เจ้าหน้าที่เอาตัวไปเลยครับ